ค่ะดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบห้า ของเดือนหน้าเป็นอย่างไรนะคะ การเงินการงานความรักนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบห้า ของเดือนหน้าการเงินการงานความรักนะคะ เอ่อ เราจะไม่ระบุวันที่เดือนแล้วก็พศที่ชัดเจนนะคะ เผื่อใครที่มาดูทีหลังก็ถือว่าเป็นแบบเรียลไทม์นะคะ เป็นดวงชะตาของท่านณตอนนั้นเลยนะคะอ่ะโอเค ชาวราศีพิจิกนี้ก็ถามว่าเอาปีที่แล้วดีกว่า ปีที่แล้วนี่ก็ ปัญหารอบด้านเหมือนกันกว่าจะผ่านพ้นกว่าจะ ออกมาได้แต่ละอย่างนี่คือก็ลำบากทุลักทุเลกันไม่ใช่เบา <laughs> เหมือนกันสะบักสะบอมกันเต็มที่เหมือนกันนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ แต่ต่อไปนี้ทุกอย่างจะเริ่มดีๆจะดีขึ้นนะคะเริ่มจากการงานก่อนค่ะ การงานเนี่ย ค่อนข้างได้งานมั่นคงนะคะ งานเป็นงานมั่นคงค่ะ หรือคนที่ก็จะแล้วก็มีโอกาสตำแหน่งใหญ่โตด้วยนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนเลื่อนตำแหน่งไปตำแหน่งที่ใหญ่โต เงินเดือนก็มีโอกาสเลื่อนได้เลื่อนเงินเดือนได้มากขึ้นนะคะอืมใครที่ทำงานนะคะ ได้งานมั่นคงแล้วก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น เงินเดือนก็มีโอกาสได้เลื่อนเงินเดือนด้วยนะคะอืมส่วนเจ้าของกิจการนี้บอกเลยว่า ก็กิจการของคุณจะเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะอืมเนี่ยค่ะ ดี เอ็ม ขึ้น ดี เอ็ม Page เลยนะคะอืมกิจการของคุณจะค่อยๆจะไม่ค่อยค่ะค่อยจะค่อนข้างรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะถ้าใครทำเป็นเจ้าของกิจการนะคะเรื่องเงินทองก็มีมาแบบว่า คนทำงานก็มั่นคงร่ำรวยนะคะด้วยจากการที่คุณได้ตำแหน่งได้งานที่มั่นคงได้ตำแหน่งที่ใหญ่โตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะการเงินการงานคุณจะมาดีทุกอย่างนะคะเหมือนช่วงนี้ชาวราศีพิจิกฟ้าจะเปิด <laughs> นะคะเพราะว่านับถอยหลังไปแต่ช่วงปีปีที่แล้วอะค่ะคุณรู้สึกว่าถอยหลังไปสักสองสามปีสี่ปีเนี่ยโอ้ชาวราศีพิจิกนี้สะบักสะบอมได้ที่เหมือนกันปัญหารอบด้านเหมือนกันใช่ไหมคะอืมแต่ต่อไปนี้ทุกอย่างจะไปในทางที่ทิศทางที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยนะคะอืมการเงินเอ่อการงานมั่นคงนะคะแล้วก็มีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งธุรกิจก็กำลังไปได้ด้วยดีค่ะแล้วก็จะเป็นหนทางของการนำพาซึ่งมาซึ่งความมั่งคั่งทางการเงินแล้วก็ร่ำรวยนะคะอืมส่วนความรัก ความรักคนโสดนะคะคนโสดคุณมีโอกาสได้เจอคนที่จะมาอุปถัมภ์นะคะถ้าใครคนโสดถ้าใครเป็นผู้ชายเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้คู่เป็นผู้หญิงที่เขาค่อนข้างเป็นคนมาอุปถัมภ์คุณคือเขาหาเงินเก่งทำงานเก่งหรืออาจจะเป็นเจ้าของกิจการด้วยซ้ำนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายกับเนี่ยค่ะคุณบอกเลยว่าคุณมีโอกาสได้เจอผู้หญิงที่เขาร่ำรวยทั้งหน้าที่ทั้งเอ่อเขาร่ำรวยทั้งการเงินการงานการเงินกิจการเขามั่นคงมากนะคะแล้วก็จะมาอุปถัมภ์คุณด้วยถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะคุณจะได้ผู้หญิงที่ร่ำรวยมั่นคงนะคะมาอุปถัมภ์คุณนะส่วนใครที่เป็นผู้หญิงก็ไม่เป็นไรค่ะผู้หญิงคุณก็เหมือนกันคุณก็มีโอกาสได้เจอ คนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณเหมือนกันนะคะคนโสดแล้วก็มีโอกาสที่คุณถ้าผู้หญิงเนี่ยส่วนมากถ้าชาวราศีพิจิกเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงคุณคิดว่าคุณน่าจะมีคุณน่าจะเป็นคนค่อนข้างเก่งอ่ะเก่งเองหาเงินเก่งหาเงินได้เก่งหางานได้หางานได้ดีถ้าทำงานเนี่ยก็จะอยู่ในระดับที่ตำแหน่งสูงๆขึ้นไปเงินเดือนก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยเหมือนกันคือคือใครที่เป็นชาวราศีพิจิกเนี่ยเก่งหาเงินเก่งทำงานเก่งหาเงินเก่งทำธุรกิจก็เหมือนกันทำธุรกิจเก่งเงินก็หาเงินเข้ามาธุรกิจก็เก่งลูกค้าก็เยอะอะไรประมาณนี้ค่ะคือถ้าผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเก่งในตัวอยู่แล้วส่วนถ้าใครเป็นผู้ชายเนี่ยจะได้ผู้ชายที่เข้ามา จะได้ผู้หญิงมาอุปถัมภ์คุณนะบอกเลยผู้หญิงค่อนข้างมีเงินร่ำรวยมั่งคั่งทางการเงินการงานธุรกิจเขานะคะส่วนผู้หญิงคุณก็จะได้ผู้ชายดีๆเข้ามาแต่แต่ว่าก็มีโอกาสนะคะเพราะว่าด้วยความที่ชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนเก่งอยู่แล้วอาจจะหาคู่ยาก <laughs> บอกเลยว่าอาจจะหาคู่ยากดีไม่ดี ชาวราศีพิจิกณตอนนี้อาจจะคิดว่าเออฉันเป็นโสดดีกว่าฉันหาเงินได้เองฉันทำงานได้เองไม่ต้องพึ่งใครอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าคิดอย่างนั้นได้คุณจะมีความสุขมากกับชีวิตเลยนะคะชาวราศีพิจิกบอกเลยนะคะอืม ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะความรักของคุณก็จะอบอุ่นหวานชื่นนะคะก็มีโอกาสนะคะมีโอกาสคนที่คบกันอยู่เป็นแฟนคุยกันอยู่คบกันอยู่มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นถึงขั้นมั่นแต่งงานเลยนะคะส่วนใครที่แต่งงานแล้วนะคะความรักก็หวานชื่นอบอุ่นแล้วก็มีโอกาสถ้าอยากได้ลูกก็มีโอกาสได้ลูกนะอยากตั้งครรภ์ก็มีโอกาสตั้งครรภ์นะคะใครที่ชาวราศีพิจิกนะถ้าคุณอยากให้ภรรยาคุณ ตั้งครรภ์ก็มีโอกาสภรรยาคุณจะตั้งครรภ์หรือคุณเป็นผู้หญิงเองที่คุณแต่งงานแล้วคุณอยากมีลูกคุณก็มีโอกาสมีลูกโอกาสตั้งครรภ์นะคะอืมเป็นโอกาสที่ดีเลยค่ะอืม แล้วก็สุดท้ายนี้ขอให้ชาวราศีพิจิกนะคะอย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนอนนะคะเพื่อจะหนุนนำให้ดวงชะตาของคุณยิ่งยิ่งเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆทั้งเรื่องการเงินการงานธุรกิจการเงินการงานทุกอย่างจะ เฟื่องฟูแล้วก็มั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาหาคุณนะคะตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีของชาวราศีพิจิกนะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ